สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเที่ยวนาสะอุงดูนะครับทะเลหมอก
ไปด้วย
สองข้างทางเลยนะครับวิว
ไปด้วย
นะ เดี๋ยวมาดูนี่นะ ดูนะครับบรรยากาศ4 โมงเช้านะครับ ทะเลหมอกเต็มเลย ดูนะครับ4 โมงเช้า
แมวสะอุง
นาสะอุ่งภูทับเบิกนะครับ
จะได้จะผิดยากมาก ยากจริง มันสุบ
ดูนะครับฟ้า ทะเลหมอก4 โมงเช้าครับทุกคน เราขึ้นภูทับเบิกมาแล้วก็มันจะเลย วัดป่าภูทับเบิกมาแล้วก็วิ่งตามถนน มาเลยนะครับมาเรื่อยๆจะเป็น
ถนนดี
ที่ลานกลางเต็นท์ถนนคอนกรีตดีมากครับ วิ่งตามสันเขามาเลยครับทุกคน หมอก4 โมงเช้าขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี
จริงเหรอ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเขาปลูกกะหล่ำปีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกะหล่ำปี
กำลังปิ้งหัวใจ
กะหล่ำปี สวนกะหล่ำปีสดๆนะครับ
กำลังปีกันเก่ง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 
มาดูกะหล่ำปีกัน สดจากไร่
ความเจริญ
กะหล่ำปีสดจากไร่เลยนะครับ
ความเอ่ยกัน แล้วเนาะ
นี่นะครับทางลงมา ทางนี้จะเป็นทางมาจากวัดป่าภูทับเบิกนะครับ นี่มาดูสวนกะหล่ำนะครับ
อันนี้ใหญ่หรือเล็ก
โอ้ยดูกะหล่ำปีครับ
ใหญ่อะ
ดูสดๆเลยนะครับ
สดๆจริงก็มันปลูกจริง
เขาจะปลูกตามแนวเขานะครับ
เก็บดินได้ไหม
นาสะอุ่งภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวนี้ หัวแบบนี้เขาไม่เอาเลยเนาะแม่
เนาะ
อืม
แล้วเอากลับบ้าน
นี่นะครับ ดู แบบนี้ ที่หัวไม่ดีแล้ว
ไม่ดีนะ
มีเด็กเขาขายกะหล่ำปีด้วยครับถุงละ 100 บาท
กระหล่ำปีปิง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 
โอ้ สวนกะหล่ำปีทุกคนทะเลหมอก4 โมงเช้านะครับ อยู่ที่นาสะอุ่ง ภูทับเบิก นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น วิวเขาเหมือนกัน อันนี้ก็จะวิวเขานะครับ สองข้างทางเลยนะครับ ไป โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ นาสะอุ่ง มันก็จะมีที่กางเต็นท์ไปเรื่อยๆนะครับนี่ เขาทำที่กางเต็นท์ ไปเรื่อยๆสุดโน่นเลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ